สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับ เกียรติอีซูซุกระบี่นะครับ วันนี้ก็พามาเลยคันไม่หลาวกันนี่กันไม่หลาวไม่รู้ก้องเคยผมใหญ่รู้ <laughs> มาไม่หลาวครับหนึ่งคัน FXZ360 เพลงนาจีก้าอู ส.สมบัตินะครับ อู ส.สมบัติ สี่เลือบน่าจะของเจ้าเดิมแล้วอุ้ยดุด ครับ เต็งเลยมาบางนะครับกาบคางเลย เป็นโครเมียมมดกันชนหน้าโครเมียม ยืนหน้าไม้กันนี่ยืนหน้านิดนึงครับ ตอนเย็นๆนะครับพามาเลยกัน จะอยากรู้รายละเอียดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใน YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูกันแบบ รายละเอียดกันเยอะๆเลยครับ นี่ให้ดูแบบรอบๆคันไปก่อนนะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแล้วก็กำลังใจในการขายรถนะครับผมขายรถได้ พวกท่านก็ได้เลยคลิปกันเยอะๆรถมาเยอะครับ ช่วยด้วยนะครับช่วยด้วย ก็เจ้าเดิมแล้วครับ นะครับ พงปักดีนะครับ 2019ครับ ก็ของเจ้าเดิมนะครับของพีบีหรือน้องบีมครับจังหวัดนครศรีธรรมราช รอดูกันครับรอดูรอชมกันนะครับ วันนี้มาออกรถกันแล้ว ก็รอดู หน้าเจ้าของรถนะครับ ให้ดูกัน คร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ